ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับพากินพาแอ่วในเดิกๆ จักหน่อย ตอนนี้ 4 ทุ่มกับ 5 ทุ่มอ้าย
4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าละ พอดีผมเพิ่งเลิกงานมาครับ พอดีว่าแม่บ้านบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่ตุ้ม
ช่อง
ช่อง
เต่าหลงทาง
เต่าหลงทางเนาะครับเนาะ
มื้อนี้ก็สิมา Happy Birthday เต่าหลงทางเนาะค่ะเนาะ Happy Birthday กับน้ำ น้ำอีหยัง น้ำสมุนไพรพ่อใหญ่อ้วน
น้ำเก๊กฮวย <laughs> Happy Birthday เด้อครับพี่ตุ้ม ขอให้อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวยครับ Birthday ครับผม
เดี๋ยวกับแกล้ม กับแกล้มง่ายๆ พี่น้อง ยำหัวหมูนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผัดลูกชิ้นเนื้อพริกแกงใส่ถั่วเนาะค่ะ มาฮอดห้องมันดึกเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้จักสิเฮ็ดอีหยังกิน
ไอ้ยำหูหมูเนี่ยทำเพื่อจะทำคลิป Birthday พี่ตุ้มน่ะเนี่ย
โอ้โห ได้ไปแล้วขวดหนึ่ง อู้หม้อละ จั่งใดก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆ นะคะเนาะ ที่ให้
สำหรับมิตรภาพนะครับเนาะ
พากินพาแอ่ว กับเพื่อนๆ หลายๆ ช่องนะคะ ที่เป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพกับพากินพาแอ่วเรื่อยมานะคะเนาะ
ตั้งแต่แรกเริ่ม
ตั้งแต่แรกเริ่มจนปัจจุบันเนี่ย ก็ขอโทษขออภัยในบางคลิปบ่ได้มีเวลาตอบคอมเมนต์เลยค่ะ บ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้ดอกพี่น้อง บางเทื่อมันกลับมาดึกนะคะเนาะ บางคนมันก็เข้าใจเนาะ เฮาก็ไปไล่ตอบ สองมื้อสามมื้อตอบเทื่อหนึ่ง
บางทีทำงานครับ กับเลิกดึก แม่บ้านก็บ่ค่อยมีเวลา
แซ่บบ่อ้าย ซิมดู
ชิม ชิมแล้ว อร่อยนะ ก็ได้อยู่ บึดบื้อหมู
อะไรนะ
บึดบื้อ
บึดบื้อหนู
หนังมันครับ
ตะกี้ดูคลิปพี่เขา โอ้ มีเบียร์ มีเบียร์หลายขวด ถ้าจะจัดชุดใหญ่แล้ววันนี้เนี่ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ จั่งใดก็ขอให้มีความสุขหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่ กับข้าวพากินพาแอ่วกะส่ำนี่แหละ ดึกๆ เนาะ
ตอนนี้กัดหมดฤทธิ์แล้ว แต่อันสลบสลายละก้า
เออ เวลาเขาจักโมงบ้านเฮา บ้านเขา
4 ทุ่ม วันนี้นี่แทบตะวันตกมันก็ ยุโรปตะวันตกก็น่าอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมง ประมาณนี้นะมั้ง เพราะตะวันออกมัน
อ่ะ
เออ ตะวันออกอะ มาทางยุโรปตะวันตกมัน 7 ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ก็ Happy Birthday นะครับเนาะ
โอ้โห ได้ยกแก้วนี่บ่ว่างแล้วพ่อใหญ่อ้วน
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
จ้า มีความสุขสุขุสุขคนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ